สูตรจุงโกะครับปิดปากแล้วกดปิดปากแล้วก็กดสูตรจุงโกะ หนาวเลยยิงฟันเหลืองอลามฟันไม่ได้แปลงอ่ะมาดิมันต้องมีคนอ้วกข้าวบ้างสักคนน่ะไป เฮีย สูตรฟันเหลือง เฮ้ย เชียพาราชอบฟันเหลือง สองหนึ่งพอ พาราชอบคนฟันเหลืองว่ะ เฮ้ยแต่ต้อง cutscene ก่อนตอนนี้ไอ้หนุ่ม ไปครับเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับช่อง Naklas Life และวันนี้นี่ครับเราอยู่กับเกม ODIN VALHALLA Rising เนี่ยครับผมโอ้โหดูชุดใหม่ของผมน่ารักไหม <laughs> โคตรน่ารักเลยภาพสวยมากนะครับมากับชุดเปิดโชว์เอลสุดเอ่ออียิปต์อินเดียตอนแรกเราได้ tier S ของพระมาใช่ไหมอ่าเราได้ top tier มาแต่ว่ามันไม่สวยนะผมไม่ชอบผมก็เลยไปรีคาดหวังไว้ว่าจะออกเป็น top พาราให้เราเพิ่มความไวห้าสิบก็ถือว่าเร็วแล้วเพราะว่าเราสามารถขยับ tier จากตัวของผมตอนนี้มันมันมันอยู่ประมาณสี่สิบสามเราขยับขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นห้าสิบถือว่าเก่งขึ้นนะแต่เดชะบุญมันรีได้พระนะครับสองครั้งเลยก็เลยโอเคกูเป็นพระก็ได้ไอสัตว์แต่ว่าชุดมันสวยนะตัวนี้เรียกได้ว่าชุดค่อนข้างที่จะน่ารักเลยแล้วดันได้ตัวนี้พอดีผมก็เลยเอ้ยโอเคงั้นผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับผมเออและทีนี้ก็ยังไม่จบเนี่ยครับเลเวลเราเนี่ยก็มาถึงเลเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยอัปเดตพลังกันหน่อยดีกว่าเราอยู่ top สี่สิบหกนะครับตอนนี้เนาะก็พอพอเลเวลถึงหกสิบเนี่ย rune มันก็เลยปลดล็อกขึ้นมานี นะครับ rune ขึ้นมาล็อกขึ้นมาเรื่องด้วยผมเพิ่งรู้ว่า rune เนี่ยเราสามารถทำเซตเดิมได้นะครับผมอาทิเช่นแม่นแม่นแม่นได้นะครับผมผมก็เลยอุ้ยชิบหายแล้ววันนี้นะครับไหนๆเราปลดหกสิบแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำแม่นตรงนี้ด้วยอีกสองอันนะครับผมผมก็เลยจัดแพ็ค rune มาอีกเจ็ดอันนะครับบวกอันนี้อีกหนึ่งก็นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดสัตว์ด้วยต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วเปิดสัตว์ม่วงอันนี้เราลงสัตว์ม่วงหมดเลยแล้วก็ตังค์เนี่ยผมขอเหลือไว้ซื้อนาฬิกาสัก สามพัน แล้วกัน สามพัน เดี๋ยวเราซัดกระชาเลยดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยที่เบอร์ไปก่อนหนึ่งโล ไหนสีทอง ได้กลิ่นความเจริญ ไปตัวละครสักหนึ่งที คลิกทีละสองพันร้อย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  หวานเจี๊ยบ ดูดิเห็นไหมชุดเขาจะออกแบบอารมณ์แบบเทพกรีกอันนี้ก่อนนะหกครั้งนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปจัดรูนแล้วก็มาตบด้วยกระชาเป็นอันจบเอ้ยแต่อย่างนี้เราจบสุดท้ายดีกว่าไหมไม่ได้เดี๋ยวเราไม่ร้อนนะครับอันเนี้ยอ๋อต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตอนนี้คอนเทนต์กิลเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าให้เราได้จัดทีมล่าบอสกันวันกันลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้มีกิลนะครับก็ควรที่จะเข้ากิลได้แล้วนะครับเพื่อไปอัพคอนเทนต์เจริญเติบโตต่อในกิลนะครับผมไปอ่ะเราต้องเปิดนี้ก่อนเพราะอะไรพอผมร้อนผมเปิดปั๊บปั๊บใช้เพชรเปิดโป๊ะโป๊ะผมร้อนผมไปเลย เจอกัน นี่ก่อนเลยครับ ทองต้องมีละ เฮ้ยแล้วรู้หรือเปล่าว่าแพ็ครูนน่ะมันหาโคตรยากแบบหายากมากหมดแล้วหมดเลยอ่ะอารมณ์แบบว่า ไม่มีต่อ แม่งเลย ไม่ ไม่ต้องสื่อ คือมันหายากมากเลยนะไอ้แพ็ครูนเนี่ยผมจะบอกให้ กดครับมาแล้วอันนี้มาแล้วผมได้กิน Nice bro สอง ถ้าใส่ฟ้าหมดเราจะได้แม่นสี่มั้งเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาต ความเสียหายระยะไกลครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้แน่นอนกดต่อเลย อันได้มันทองไม่ยากนะอันนี้เอาจริง โอ้ เราใส่แต่สีแดงแบบนี้นะแม่นยำสองอ่ะกูขัดดอกอันนี้ก่อนนะอันนึงอะ ระเบิดอันนี้เล่นอันนึงก่อน อ่ะงวงช้างบวกสี่ ขัดดอกไปให้เขานะครับหลบหลีกบวกหนึ่งลดความเสียหายที่ได้รับบวกสองนะครับผมเมื่อตีถึงบวกหกรู้สึกว่าจะได้ออฟป้องกันเพิ่มมาอีกหนึ่งบวกด้วยนะครับ Let's go โรสเก็ต แสง ตามคาด ตามคาดแล้ววันนี้ตีโคตรยากผมบอกให้เราบูชายันสิ่งที่ดีขนาดนั้นไปแล้วสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาเฮ้ย สิ่งที่เราได้รับกลับมานั่นก็คือ ถูกต้องครับ กฎการแลกเปลี่ยนเอาถ้าได้ออฟแย่หรืออะไรขอให้เป็นสีแดงผมจะเอาไปใส่แม่นไม่เป็นไรได้เน่าได้อะไรให้ติดแม่นสามไปทำบิวเป็นแม่นสามสักชุดหนึ่งเออปะแดงเฮ้ยปากกายสิทธิ์มากอันนี้ถือว่ามาดีมาดีกับปื้อโซเมดีแล้วนะครับอันนี้คือมาดีมาดีกับปื้อละไปต่อไม่ต่ออืมขาวต่อเนื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าจบเม็ดเดียวเดือนนี้ <laughs> เดือนนี้ได้เพิ่มแค่เม็ดเดียวไปเก้าเม็ดครับผสมคลิกโอ้หาโคตรยากไม่มีแดงสักเม็ดเลยกูจะเติบโตไหมเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็ได้เขียวมาเหมือนเดิมครับอ๋อเมื่อกี้ติ๊กไม่โดนสีเหลืองโอเคงั้นเอาสีเหลืองไปด้วยฟ้าไปหวานเจี๊ยบเอาละเอาละแล้วตรงนี้แหละที่เราจะได้ลุ้นแม่นแดงเป็นกำลังใจให้ครับสิบเอ็ดเม็ดแรกไปแดงบนสุดจบคลิกเฮ้ยเหลืองชี้อันนี้เป็นอ่าใส่ฟ้าหมดลดพลังป้องกัน หนึ่งจุดห้า เอ้ยถึกขึ้น หนึ่งจุดห้า ไปครับไปครับไปครับไอ้ยาลดความเสียหายเวทออฟเป็นออฟเดียวกันนะครับชี้ขึ้นบนฟื้นฟู เอช พี ทั้งคู่เฮ้ยแดงแต่นี่เหมือนจะเป็นล่างสุดถ้าผมจำไม่ผิดโอเคได้มาเม็ดเดียวจริงสมพรปากเลยไอ้สัตว์เอฟเฟกต์เดียวกันมาทั้งหมดเลยไอ้พวกนี้เอฟเฟกต์มันก็คือแปดครั้งแม่นยำขึ้นทุกอันเป็นแปดครั้งแม่นยำขึ้นหมดแต่ว่าเปลี่ยนสีอ่ะแล้วเรามาดูทุกอย่างเป็นทฤษฎีเดียวหมดเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัพด้วยสี่เหลี่ยมสีเขียวสี่อันที่มี option เดียวกันแล้วไปดูว่าเป็นยังไงถ้าทุกอย่างมันสุ่มหมดก็คือกาชากาชากาชวยกระซวยกะโลกดครับเฮ้ยสีเปลี่ยนแต่ขนาดไม่เปลี่ยนว่ะอ่ะเดี๋ยวผมไปผสมอีกสักรอบเผื่อได้มาอีกกดอ่าได้ฟ้าบีมาว่ะโอเคน่าจะได้แค่นี้ว่ะ <laughs> กูดูไม่เก่งขึ้นเลยไว้สักบอกไว้ก่อนนะครับเราอาจจะต้องเหลือเพชรไว้นิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้แบบเอามารีมันพันสองกดครับคัดซีนหวานเจี๊ยบเฮ้ยอย่างนี้เราไปนี่ <laughs> เราไปนี่เลยได้ปะเฮ้ยแล้วผมไปนี่เลยได้ปะกูไปตัวตัวทองละเจอกันเดี๋ยวรอแลกแต้มไม้เอานะครับไป เอาไว้แลก rune ทุกวันเออผมแสดงว่าผมผมไม่ได้แลก rune เลยนะครับไม่ไม่เติบโตเลยจริงๆต้องแลก rune ทุกวัน มา เฮ้ย ลุ้นยากมากเลยอ่ะ อ้าวพลาดแล้วจานเออไม่เป็นไรครับ ตามกันได้แหละค่อยๆเปิดค่อยๆกดไป ฮะ โกเด็กโบร ฮัลโหลโบมีอะไรที่ผมยังไม่ได้ขายไหมอย่าลืมนะครับผมสำหรับพี่ๆที่อยากจะเล่น เอ็ม เอ็ม โอ ด้วยครับผมแนว ODIN VALHALLA Rising นี้ก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับอยู่ข้างบนหรือใครมาดูย้อนหลังเนี่ยก็จะอยู่ในใต้ description นะครับยังไงตรงนี้เราจบม้าม่วงละก็คือถ้าแถมวันนี้ perfect play เลยก็คือคุณจบอวตารทองจบอืมแค่นั้นแหละชิวๆ ใครมีสูตรอะไรดีๆไหม ผมว่าต้องใช้สูตรจากทุกคนละ ตอนนี้ไม่ได้ละคือดวงของผมมันจบสิ้นแล้วตั้งแต่ตีบวกละมาขอสูตรดีๆจากพี่ๆทางบ้านละกันตัวทองได้เลยพลาดแล้วจานสูตรรูเตี๋ยวก็จัดไปเสียวรูตูด กด โอเค หวานเจี๊ยบ เอาลิ้นเลียเมาส์เอาอะไรเลิกซะนะ เลิกซะนะ เดี๋ยวผสมได้อีกดีเว้ยยังไงกูเติบโตยังไงกูเติบโต ยิ้มแฉ่งแล้วกด ยิ้มกระชากใจ อย่าบอกนะว่า ไม่อยากดู ไม่อยากมาดูแมวบ้านกู ตรงนี้ อีย ไม่อยากมาดูแมวเลยครับแบบนี้ สูตรจุงโกะครับปิดปากแล้วกดปิดปากแล้วก็กดสูตรจุงโกะ หนาวเลย หนาวเลย เอ้ยนี่สองสูตรพร้อมกันนะเพราะคุณเลสคิวบอกว่ามาที่กำแพงข้างหลัง นี่ผมมาที่กำแพงข้างหลังละ บันไลอยู่ดี แลบลิ้นแล้วกดทองอลามเฮ้ย แลบค้างไว้ โอเค เหล่าบรรดาเทพไม่ชอบสิ่งนี้นะครับซามไป ซามไป ซามไปครับเขาน่าจะไม่ชอบไอ้พวกแบบนี้กาม นะ ยิงฟันเหลืองอลามฟันไม่ได้แปลงอ่ะมาดิมันต้องมีคนอ้วกข้าวบ้างสักคนน่ะไป เฮีย สูตรฟันเหลือง เฮ้ย เชียพาราชอบฟันเหลือง สองดึงพอ พาราชอบคนฟันเหลืองว่ะ เฮ้ยแต่ต้องคัดซีนก่อนตอนนี้ไอ้หนุ่ม ไปครับ โอเค ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ปวดหัว โอ้โห หวานเจี๊ยบ ดีดตัวดีกว่าเราพูดเรื่องดีดตัวดีกว่าเราพูดเรื่องดีดตัวดีกว่าน้ำมันพร้อมหรือเปล่า อ่าใครมีสูตรอะไรบ้างครับมาต่อเลยสูตรรูเตี๋ยว เฮีย โอดินให้โอกาสเสมอ โอดินให้โอกาสเสมอ แล้วโอดินเขาบอกผมว่า ไอ้ฟุกอะ มันเหมาะกับ skin สีทอง คุณมาก คุณโคตรคุณโคตรโคตร ไอสัตว์ เหลือเชื่อ หวานเจี๊ยบเลยแหละเนี่ย ไม้มาก่อนครับจานท็อปม่วงรออยู่โอเคจัดไม้ไปก่อนทั้งหนึ่งดอกแล้วกัน หมาป้องกันแปดตัวนี้น่าจะแจ่มสุดละ นะแต่มันจะเวอร์ไปหรือเปล่าสำหรับผมอะขอแค่นี้มากไปไหม มากไปไหมพี่ชายขอดูหน่อยสิ มากไปหรือเปล่าที่ผมขอไปอะ มันมากไปหรือเปล่า นุ่ม ต้องรูปตรงนี้ต้องกดตรงนี้ เฮ้ย ทำไมเป็นสีแดงอย่างเงี้ย มันการันตีม่วงไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยอะไรอะ เอา ม่วงปะวะ ม่วงไงเอออ่างั้นเดี๋ยวผมเปิดอีกหกโลครับหกโลปลาโลแรกอ่ะพิมพ์สูตรไว้เลยครับ กดโก ตั้งแต่ยิ้มฟันเหลืองไปโอดินก็แม่งไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่เรามีผสมอีกนะเรามีผสมอีกอาจจะได้ stat แบบบานบ้างบ้างเล็กน้อยแต่อาจจะไม่ตรงค่าลบหลีกนู่นนี่นั่นกุ๊กกิ๊กกล่องแก๊ง อืม โอเค ส่วนมากได้จะเป็นแบบติดต่อกันเลยเหรอติดต่อก็ต่อเนื่องเตื้องหนอ skin ขาวกดกดไปแล้ววะดิเมื่อกี้ มีอีกบ้ามีสูตรอื่นไหม อ๋อหน้าบึ้งหมายถึงสูตรหน้าบึ้งแล้วกดเลยเหรอ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากกดที่หัวบนอ๋อ โอเคหัวบนซ้ายตรงนี้หรออ่าและก็กดตรงเพชรและก็กดตรงเพชร เชี่ยกูลอกเลย ไปไปวิดพื้น ออกไปวิดพื้นสิบที ลุกจากเก้าอี้ไปเปิดหลังห้อง โอ้ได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 ้เดี๋ยวจัดให้ นี่นะ แล้วผมต้องคลิกอย่างเดียวนะ กูไปละซียู ฝากดูด้วยนะ หนุ่ม ฝากดูด้วย กด เป็นไง ดีไหม bro ดีไหม ดีไหมน้องชาย แชทลันปะ แชทลันชันรถปะ ลันปะ ยังไงหวานเจี๊ยบอะกูว่าถ้าตรงเนี้ยกูว่าน่าจะบางโอเค หวานเจี๊ยบ ขาดแค่ตัวทองมาดำมานำทัพ อย่างอื่นเราแม่ง โอ้โหอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะทำนะคลิปหน้าจริงๆผม plan ไว้ว่าผมจะทำอ่าประดับ คือในตลาดอ่ะมันจะมีการแปรผันอยู่ตลอดเวลา แต่ประดับอันนี้มันจะไม่แปรผันเว้ย คือประดับม่วงอ่ะมันมันยังไงมันต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมอ่าเก้าพันและเก้า เก้าแปดเจ็ดเหลือแค่เจ็ดพันแต่เมื่อกี้เราไปทำมนุษย์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไงถอดแว่นจ้องมาที่กล้องแล้วก็พริบตาเหมือนตัวทองออก ถอดแว่นถอดอันนี้ไม่ได้ถอดแว่น จ้องไปที่กล้อง แล้วก็อะไรนะอ้อนวอนขอหน่อย กูทั้งสองเลยกูไม่รู้อันไหน ปะ มึง ออกไปซื้อกะเพราให้กูไปจานหนึ่ง ตัวทองที่ไหนอยู่คุตัวทองที่มันแข็งแกร่งไงตัวทอง tier S ไงหนุ่มมันอยู่ในคุกเว้ย รีเดือน เฮ้ย แล้วพวกมึงไงยุ่งแล้วดิ ไอ้น้องตอนมันมามันไม่ให้ซุ้มไม่เสียง เอาแล้ว เอาแล้ว จบจบไปซีรีส์นี้ วีได้ไปทำสัตว์ต่อ ทองแล้วขอบแดง โคตรมั่ว แม่งโคตรโคตรบรมมามั่วไหนอะเอฟเฟกต์ที่เขาบอกเป็น cutscene แล้วแบบมีดวงตาอะไรอะ ไหนอะ ดวงตาซาลอนอะ ดวงตาอะไรวะ ดวงตาเขาบอกว่าพอกดเปิดปึ้มเป็นสีทองสีทองปึ้งพอเป็นสีทองเสร็จป้าบ สีทองเสร็จ เปิดม่านออกมามี cutscene จะมีดวงตาออกมาก่อน cutscene โป๊ะ พอดวงตาโผล่มาแล้ว ดวงตาโผล่มาแล้ว ดวงตาแล้วก็ดวงยายดวงยายแล้วก็ดวงลุงดวงป้าดวงเฮียอะไรก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด ODIN VALHALLA Rising นะครับผมก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยเช่นกันนะครับฝากไว้หน่อยแล้วกันสำหรับดวงยายดวงปู่ดวงป้านะครับส่วนดวงของกูนั้น ไปก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกัน